น้องนาเดียนะคะ โห รักจำปา น้องนาเดียจะเอาจำปาไปด้วยไหมลูก
เอาไปค่ะ
เอาน้องจำปากลับบ้านไปด้วยป่ะ เนี่ยหอมน้องหลาย รักจำปามากมาก ไปไหนก็จะไปด้วย ดูสิ น้องนาเดียได้อะไรไปฝากหลานลูก
ตาค่ะ
ฮะ
ตุ๊กตา
ตุ๊กตา ออกมาซักผ้านะคะ น้องจำปาก็มานอนเฝ้านะคะ นอนเฝ้าจำปาจะกลับบ้านกับพี่นาเดียไหมลูก จำปาจะกลับบ้านกับพี่นาเดียไหมอย่าเศร้านะจำปาจะรออยู่ที่นี่บ่ ฮะจะรออยู่ที่นี่เหรอลูกโอ้ จมูกหนาวหรือเปล่าฮะ หนาวหรือเปล่า แดดแรงแรงนะคะซักผ้าอยู่หลังบ้านนะคะ เสื้อผ้าน้องมีบุญเนาะ ตรงนี้เราก็จะปลูกผักนะคะไถเรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้ แดดแรงมากเดี๋ยวรอแดดร่มลมตกค่อยปลูกผักกัน ได้ไหมลูก
ไม่อยู่
ให้น้องนาเดียดูไลน์ให้
ไม่มี
ฮะ
ไม่มี
ไม่มีบ่ เวลาวันหยุดน้องนาเดียก็จะอยู่ในห้อง สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดาแฟมิลี่นะคะ วันนี้นะคะน้องนาเดียนะคะเก็บข้าวเก็บของนะคะเก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋านะคะ จะไปไหนนะคะเดี๋ยวมาดูนะคะ เก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋านะคะนี่ โอ้ดูกระเป๋า เฮ้า แล้วก็มาดูนะคะอันนี้ อะไรเนาะอยู่ในถุงนี่ โอ้โห ตุ๊กตานะคะ ตุ๊กตาจะเอาไปฝากหลานนะคะเนาะ ตุ๊กตาทั้งนั้นเลยนะคะจะเอาไปฝากหลาน ที่บ้านนะคะ โอ้น้องนาเดียนี้เขารักหลานนะคะ ไปตลาดหรือว่าไปไหนเขาก็จะหาซื้อ ของฝาก หลานของฝากปีใหม่นะคะ ของขวัญปีใหม่ให้หลานเนาะ โอ้โหอันนี้ก็เต็มเลยนะคะสวนสัตว์มาเลยนะคะนี่ มีทั้งเต่านินจานะคะ มีทั้งเต่านินจา ตุ๊กตาเพียบ ที่สำคัญนะคะนี่ของขวัญปีใหม่นะคะ ที่วันนั้นน่ะไปซื้อแล้วน้องนาเดียเขาก็จะหาซื้อของขวัญปีใหม่ให้หลานนะคะดูสิ น่ารักน่ารักนะนี่ น้องนาเดียเขาใจดีนะ เขารักหลานแล้วก็รักน้องหมาน้องแมว เตรียมเสื้อผ้าใส่กระเป๋ารอแม่มารับนะคะ แม่มาจากกรุงเทพนะคะเนาะจะแวะมารับ น้องนาเดียนะคะกลับบ้านปีใหม่นะคะ เพราะว่าช่วงนี้ ทางโรงเรียนเขาก็หยุด ปีใหม่กันนะคะเนาะ จำปา มาหลบอะไรอยู่ตรงนี้ล่ะลูกหืม ทำไมไม่กลับบ้านงอนอะไรฮะ โอ้โห หอมที่ปลูกไว้หลังบ้านนะคะก็สวยๆนะคะตอนนี้มานั่งซักผ้าก่อนนะคะเนาะ ช่วงนี้แดดร้อนๆนะคะ เราทำภารกิจข้างนอกข้างหน้าเสร็จแล้วก็ มาซักผ้านะคะอุ้ยงามขนาดเลยนะคะหอมเนาะ หอมยอดใหญ่ๆงามๆนะคะ อู้มะละกอก็โตวันโตคืนแล้วนะคะเนาะ อันนี้ก็เป็นมะละกอป้อมนะคะ เป็นมะละกอพันธุ์ป้อมจะพันธุ์ฮอลแลนด์หรือเปล่าเนาะ เอาดอกมันออกนะแห้ง ดอกมันแห้งติดเลย เอาออกให้มันหน่อย ทำให้ลูกมัน ไม่แข็งแรง เนาะทำให้ลูกมันไม่แข็งแรง ก็เลยปิดดอกออกให้ โตแล้วนะคะอีก สักมีนาเมษาก็โอ้ยที่ทางตำแล้วเนาะ มีนาเมษาก็จะตำได้แล้วตัดใบมันออกมันก็เลยไม่ค่อยจะสมบูรณ์สักเท่าไหร่เนาะ ถ้าตัดใบมันออกมันก็จะไม่ค่อยสมบูรณ์สักเท่าไหร่ มะเขือก็ออกดอกแล้วจะหาที่ปลูกตรงไหนดีเนาะ พี่มีบุญไปไหนมาเนาะ หิวละสิ หิวละสิ มีบุญหิวหิวหิว จำปาอยากจะไปนอนด้วยละ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดาแฟมิลี่นะคะตอนนี้ทางเจ้าภาพก็เก็บข้าวเก็บของนะคะ ไหว้เสร็จแล้วนะคะก็จะเดินทางกลับนะคะ
หวานคัก
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดาแฟมิลี่นะคะ ตอนนี้ก็เสร็จพิธีแล้วนะคะ ก็ ลาผลไม้นะคะ
ไม่หยา
ลาผลไม้แล้วก็เก็บของนะคะ กลับบ้านนะคะ
ว่าไงคะพี่มีบุญไม่มาคิดถึงไหมลูก เศร้าละสิคิดถึงพี่มีบุญ พี่มีบุญออกไปเที่ยวเล่นข้างนอกไม่ยอมกลับบ้านเลย น้องจำปารอคอยอยู่นะคะ เหงาจังเลยดูตาสีเศร้ามากเลย พี่มีบุญไม่ยอมกลับบ้าน ร้องไห้เหรอลูก ร้องไห้เหรอคิดถึงพี่มีบุญเหรอลูก อุ้ยน้ำตา น้ำตา คิดถึงพี่มีบุญพี่มีบุญไม่มา เศร้าออกไปหาข้างนอกก็ไม่เจอพี่มีบุญ หนาว นอนห่มผ้าลูกเอ้ย คิดถึงพี่มีบุญแล้วสิ เศร้าจังเลย
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้แม่ดาแฟมิลี่ด้วยนะคะ ฝากผลิตภัณฑ์ของ TP Skin TP Coffee TP Coco เจลล้างหน้าเจลอาบน้ำครีมกันแดด ของ TP Skin ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็บรรยากาศก็ดูเงียบๆนะคะ มาตุ้มโฮมกันนะคะ
ใส่ข้าวอุ่นแล้ว
ตุ้มโฮมกันมื้อเที่ยง
หมักนาวหมักเกลือกับบ่มีโอ้ย ย่าว่าไปตลาดกับรถหลายกับข้าว
รถหลาย
ซื้อหอดมะเขือมาตำบักหุ่ง
ช่วงนี้ช่วงปีใหม่เด้เนาะรถมันหลายเนาะ
มะกอกก็ ซื้อไว้อยู่
เจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ
ออกง่ายใช่ปะ สาม